สวัสดีจ้าพี่น้อง มื้อนี้เฮาได้เมนูตำบักหุ่ง แวะซื้ออันอยู่ข้างทางจ้าพี่น้อง ตำบักหุ่งอันกับแคบหมู ไข่ข้าวจ้าพี่น้อง ตำบักหุ่ง 30 บาท มันคือเป็นบ่มีน้ำ คือแม่นจั่งใด เดี๋ยวซิมเบิ่งเนาะพี่น้องเนาะ บ่พอปลาแดก เฮาใส่มะกอกมันบ่ทันได้สุกปานใดมั้ง ผักเฮาก็มีกะหล่ำปลี ผักคันจองจ้ะพี่น้อง กินข้าวบ่าย พากันเว้ากันว่าเฮากินข้าวกับหยัง โอ้ย บ่หมุ่มตำบักหุ่ง บ่พอปลาแดกว่ะ แวะซื้ออยู่หนองหานจ้ะ ชอบ ถ้าแม่นเราใส่ปลาแดกอีกจักหน่อยแม่นพอดี ไข่ข้าวพี่น้อง ว่าสิซื้อข้าวปุ้นมาซาวนำอยู่ ข้าวปุ้นลาวหมดก่อน ผักคันจอง ลวกแฮ่งแซ่บเด้ผักคันจอง ข้อยสั่งลาวเอาเผ็ดอยู่เด้ ลาวคือบ่ตำเผ็ดบ่ ลองเผ็ดๆ เนาะ มื้อนี้แดดแดดพี่น้อง ต้องใช้ชีวิตฝนบ่ แดดแล้ว ฮ้อน อันแดดๆ เนาะ กินกับหมู่หลายๆ คนซุมกัน มันจั่งแซ่บเนาะพี่น้อง ก็นั่นอะ ไปนา เอาอีปู ยิงปลาขอนเนาะ มาจี่กินกับตำบักหุ่ง โอ้ย พี่น้องเอ้ย แซ่บ เข้ากันมา บอกมาแล้วก็ขึ้นฮอดนา กินอยู่ไฮ่อยู่นา มันแซ่บ ข้าวพี่น้องงามบ่น้อ ทางใดใกล้ได้เกี่ยวแล้วเนาะ มื้อนั้นเฮาไปขึ้นงานอยู่มุกดาหาร ข้าวเพิ่นถอกแล้วเด้อพี่น้อง อื้อหือ ข้าวถอกแล้ว ใกล้ได้เกี่ยวแล้ว แต่ว่าทางของตัวข่อย ของก็เริ่มมาน สิแม่นข้าวคนละพันธุ์เนาะ แซ่บ มื้อนี้ก็สิขอตัวกินก่อนเด้อพี่น้อง เป็นหยังเดียว สิฟ้าวกินฟ้าวไปขึ้นงานจ้า ลูกค้าโทรมาเกี่ยวแล้วพี่น้อง เอาไปส่ำนี้ก่อนเด้อจ้า บ๊ายบาย